กับทักทายสบายดีพี่น้องพ่อกันนี่พี่น้องเลยพ่อกันตอนแรงๆพี่น้องเลยมือนีหอดน,นะพี่น้องเลยเป็ดเวียกมันแนดดมันห่อนลยคนบระเทศไทยคลิปพี่น้องเบิ้งก็การลุยงานกันคือเก่ากับกระหนาสองคนนะตีแบบเรียบร้อยสุดเลยห่อนมือนีห่อนคือว่ารู้สึกว่าห่อนหลายเนาะตีแบบเรียบร้อยละมืออื่นก็ไม่แต่เท่ เท้อดในงานเท่กันนักอยู่พี่น้องเลยมันสูงเนาะสูงกว่าที่เสียหายนอด,ดีให้กระดาษพนหับสังเลนมะนั่แล้วก็พันยาพงพันยาพงตะกี้กับมะอางเขาไปก่อนเลยสองกิโลบ่ <c oughs> มามือที่ไม่เรียกนย้าเหมือนนักอยู่นี้มันห่อนโอ้เห็ดจน,นอะไรนี่ไรช่วงนี้มันแหลดห่อนเนาะแ,แล้วก็วัดหอาล,ล,ละสวยไกลละ ดูจะเทแบบเรียบรอย้บบยบรอยเทแบบเทข้าเดียบร้อยกัที่สาปไปเพิ่นพี่น้องเลยเนาะสาปไปเพิ่น, <c oughs> นแบบเดียบร้อยนำสอคนก,นกันอ่ะ,ะเรื่องนี่พอดีหาชิปปลายมตต์เพี่น้องหาชิปพกแมตต์หาชิปวัวขาเจ็ดมตตเนาะเงลุยกันเจ้า งานกับคนอะเท่กับสินที่งานนักกับสินหาคนมาเพิ่มเนาะจะได้หน่อยครับงานกัน็ไยเนาะพี่น้องเนาะอืกัคือกนาเนาะงานพวันกับฮับกับกนาฮับแต่ก่อนนผมฮับกับคนเนาะการร่มก็กนาอยู่กนากับเข้าใจอยู่โอเคอยู่กนาก็ได้เนาะงานก็คืองาน ส่วนเรื่องส่วนเรื่องส่วนตัวเรื่องกับพวกอีกอย่าง,ง,งหนึ่งเนาะกับส่วนส่วนหนึ่งงานคืองานเขาับพิสสอบแล้วก็โอเคับพิสสอบมาเห็นงานกับเห็นใจแล้วลอยู่หรอกมาเห็นงานกับเห็นงานอยู่ไวไก่เนาะอยู่ไ,ไก่กับลำบากเล่ากับลำบากใจอยู่หรอกกับจำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต้องเหตุนันแล้วพอเลรทำงานเขาเลยดิเพราะันก็เลยบอกเลยขํเา,ขา,าเดียวว่างานคืองานเ้ย เรื่องส่วนครอบครัวก็คือส่วน,วนครอบครัวเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวข้อใจส่วนกับก้ากับไห้พนนอนน้ำนนองนอี่นเพื่อนไปแล้วเห็นงานพนกับพนน,อน้องนะพนนอนบันแม่กับโอเคท,ออที่เอามาจะเศร้ามากินข้าวกินน้ำนี่พี่ละน้ำพะวนันพี่ละเห็นงานน้ำกันอดี๋ยวโบตองเล่ามากก้านลแล้วพี่น้องเนี่ยว่าเขาวน้ำทำปลาพะวันให้มาก,กินดีพี่เลยโบตองไปโบตองถือมาก,กินดีพี่เนาะคือสบายนะ แล้วก็โอเคอยู่เราเข้าใจก็คือพอวันเหนาวเนี่ยลำบากไรเติบมือลำบากใจไรเติบอยู่เนาะก็เห็นงานกับง,งานอยู่อย่านี้มันกับแล้กับเรื่องครอบครัวเนาะมันกับเรื่องละเอียดละเอียดละเอียดละอ่นะอ,อนนถะ,ะ,ะถือไปไปว้กับบอกเข้าใจหรอกบอกถือไปไว้กับเข้าใจเนาะคือมือเนี่ยกายคำเติบละเฮดเดียดเนาะ กบรรยากาศมีการกินไอ้มูกระทาพี่น้องเลยคือมีเอื่อยเอื่อยใหญ่พันอยู่ทั้งต่างประเทศพนมจ้ะไนฝากกันมาให้ยไม่น้อยไปซื้อหมูกระทามากินเนะาะได้าวา่า่อ้ก็หน้าอยู่กินก่อนเนาะอยู่กินก่อนอยู่กินน้ำกันกินเขากินน้ำแบบจังเมื่อเนาะนัะนกกำลังเห็ดอยู่ไม่น้อยกำลังออกไปซื่อ นะออกมาแล้เหือนอันนี้ก็บ่เมนรถใหม่เลยบ่เมนรถพวันเลยพี่น้องเลยแล้วเข้าใจเลยรถเสามวยเนาะเสามวยเพิ่นไปต่างจังหวัดต่างแข้งเพิ่นมาฝากไว้เนอะบางคนก็เข้าใจว่ารถพวันบ่แม่นตนี้นี่รถพวันนะข้านี่เนาะไะกันอ่ะเมื่อยบ่อกันอ่ะเมื่อยป้อสมปวดนั่นมันหอนเนาะ ห่อนวันนี้ปุ๊บพี่น้องห่อนสุดยอดเลยสุดยอดห่อนเป็นห่อนส่วนน้องนัดกำลังเห็ดน้องนัดเอ้ยทำอะไรน่ะเพิ่นต้มน้ำซุปทอดกั๊กกุ้งทอดกุ้งว่าสันนี่เหมือนเมนูวันนี้เมน่มนนมนอนกำลังไปไอ้ซื้อมูกกระทะมากินอยู่พี่น้องเลยท้องว่าใช่หรอท้องแ,แม่ก็แม่ เอื์เงินลุยน่ะงานนักเตะเรื่มอื่นเนงานเท่ไปเลืมเลยเอาสั่งเรดน้ำดำเนี่ยขน่ะสั่งเรดน้ำดำแล้วก็พ่อใหญ่พงก็แหละสั่งเรนมาแทนเตะว่าเราจะจะตอดสินะเราส่งกันเลยแล้วแต่ะผักสั่งเรนแล้วขักดไงสั่งเรนไหนมาโลดสั่งเรนไหนมาหูมาสวยทำเป็นข้าวเวียดนะเราสั่งเรนแล้วก็ข้าวเวียด บางทีเราคันาคาเปียแล้วมากระโดดมาได้ได้ได้ไดทำกระโดดพอดีเหมือนแต่สองคนสามคนกั็ผวันเป็นลูกมือกันอ่ะอืมวันนี้เห็ดโอ้พี่น้องเออหอนตั้งหอนตั้งยังอืมโอเคอยู่พี่น้องเอยคือผวาญบ่าวเนี่ยพันกันอ่ะแล้วก็จะอะไรล่ะมัดอะไรับงานเนี่ยนะมัดอะไรับงานแล้วบันนี้ก็คือผวาญบ่าแยกแยะระวังอย่างแยะระวังงานครับเรื่องส่วนตัวมันคนละอย่างกันแล้วก็โอเคมาเห็ด สูแต่กระหูซึกความหูซึกของเราอยู่ล้ำบากใจเดี๋ยวขงเรื่องล้ำบากใจแต่กระจำเป็นต้องเฮ็ดแต่มันแห้่ไอ้เพิ่นเพราะฮับเพิ่นแล้วแล้วก็ห์นาเนาะคีฟ้ากับโมเป็นมุมมันแนวเนาะบ่แม่นก็โอเคอยู่เบอร์เนี่ยเท่เท่ล้วก็จะจับไอ้ไทยก็เนี่ยเสียมบ่อยตังจับเสียมเอ่าทางพี่เอิญจับจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมเนาะจับเหลี่ยม จ,จับเบี้ยมันก็จับมันขก็กระชีแอบจับเราไม่เคยจับนี่ในเรื่องของเรื่องพวันเนี่ยแ่เกิดมาเนี่ยเราเคยเห็นเบี้ยกอสังจ๊าเถื่อแต่น้อยจนหอดใหญ่จนเมื่อไรจนมาอยู่เซโน่เนี่ยมาอยู่เซโน่เนี่ยแหละไรเมียไรเฮ็ดเทือนหลังนเนี่ยเนี่หลังนี่ก็เห็นสร้างท <c oughs> ีแหลกก็เห็นสร้างไฮเซียวเป็ดมาปูกระโดไฮปูกระโดไฮก็ได้เห็นก็ได้ปูเองวานนี้เป็นวันที่เห็นเพิ่นมากอ กอให้กับวออ่าก็คือสิคอเป็นหน้าก็เอลอ่งกอเองกับเป็นมาที่หัวเฮียกับพอวังเห็นเองว่าเนี่ยหานเหินอยนี่กอแบบเบิร์ดได้คิดพวังเนี่ยที่มันผ่านมาเนี่ยเนาะี่ผ่านมาแต่อยู่ก็พอกับแม่กับบุเกเคยเดียวก,ก็สั่งมีแต่เรียนหนังสือเนาะเบิ่์ดไดเรียนพู้น่ะไปเรียนอยู่เวียงเรียนจบจบอุดมฝาง,งุมหาปากเซ่พี่น้องปีนั้นอหแปดสิบแปดปีพ่อหายแปดสิบแปดจุดมส่วนพะวันเรียนกับ ในกินเงินอัตตาเอ้กินขาวอัตตาอยู่ดิท่านปีหนึ่งเนาะเดิมแปดสิบยเกก้าสิบเกาสิบเอ็ดไปเห็ีอยู่วยลงคำสั่งพู้ยังการเงิน,นงพี่น้องโกมากอ่บ <c oughs> ่บอกควบการพี่น้องอายมาเห็ุเบียกพรก็เห็ุเบียกอยู่ธนาคารการข่าตามเพียสาขาจำศักดิสาขาปักเซ่ในสามสี่ปีแหละ,ะจากนั้นมากับไปเมืองไทยเมืองฮอดไปอยู่ไอบชัทซิงเกอร บวอร์ชันซิงเกิรบเวร์ชันซิงเกิร์เนี่ยก็อยู่ไว้ไม่ลาอยู่ยังไนี่ยู่ไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งวันใดแม่หนองนิ้วแหละแบบแม่เนิ้วเสียกับวันไหก็ไป่น่อยแหละมาจากเราประวัติตัวเองครับมันมุนวาสนาคนนอกพี่น้องเนาะมันกิดทักจะได้แหละมันเสียงยังเสียงยังเสียงไหนเสียงบุญวาสนาเสียงคนไหนแล้วพี่น้องเลยเสียงเกอดไอ แข่งเพือแข่งพ่ายแข่งไหนแข่งบุญบานะแข่งบุญด้บุญแดงเทาตองสู้เทาตองยอมยอมพาสภาพที่มันเป็นไปเนาะนอมมาสภาพอืมหไรเพียงแล้วการเาืศาสตร์บ่านซองกับวัาหรือท่านอ่ะญาติพี่น้องกับพระวัเนี่ยกกุมูนะในในไอ้น้องเจ็คนนี่พระวันเนี่ยกกุมูทุกก่ดีไรพี่น้องเนาะน้องนุ่งแต่ละคนเมื่อไอะ มีเฮือนมีซานมีโดดไปล่างเฮือนซานดินร้อนต้นหนาลินไฮดินหนามีโอ้มีสวนหัวสวนสวหัวสวนแนล้างถึกข้นโคมมีตนวันแหละถูกเผามาหลวยั่นเลยทเวียกอสามพี่น้องโอ้ยนักเมืองยามันออกกํา่ังกายนอนบริเวณเบวียกบ้านเน่งกับโอ้เป็นซีปีเดี๋ยวเรเหตุยู u ู e มาเลยซปีปลายเ้เนาะเกืดได้ปะเอามืกันสุขภามากก็ดีขึ้นเยอ่แน่แน มา้าได้น่ะดีกว่ไมบอกเงีมาจะได้น่ะม้าเราเมื่อไรไก่อยู่และจ้างนายกัจัดกินมุกกระทาพี่น้องน้ำกันเนาะไม่น้อยยังออกไปอยู่ใช้ยังหลบไม่ยังโอ้ยทอดยังนี่หัวกุ้งหัวกุ้งเบิ้งป้าตหนุ่มนะถกเอาตัวมันไองใช่หรอ ตัวอะไรเฮ็ดยยสินดาดเดี๋ยวพี่น้องเราลองชิมมงคลกันกูชิมบาได้ลูกสาเฮ็ดแต่ยัม่ชิมนะทอดสุดแปลกมาเดยอืมกบและลือทอดอีกอะไรอะฮอข้าวกรง้ัวกรงจางนีหรือเปล่าหืมแซ่บเป็นน่อยถำแมงกรุงสดนะ กันแม่คุ้งเขาแซ่ลำยาก็มันกับว่าอยากปไนไน่ากักแซ่บอแซ่แล้วตอกกแดแล้วก็แซ่บเนาะอืมอืม้ว <c oughs> อมดีป่ะออขนาดชิบแม่งหนับหักอืมไม่เอื่อย เลยฮักคนละฟเงินแม่หน่อยแกกินหมูกระทะกูเนี่ยเลยกระเดียงเบียร์พรวันกับกานาหน่ำเนาะไปหน่อยอยังไปอยู่ผู้ที่จะแกะเมื่อยกันไอเบียรเมื่อยกับกินของจับจับก็เกิกดกระดิมันก็นมีแห้งเนะะาะมามามาหาเจ้าของ มา้างกันดีนาะจืดจะคล้องนาอมาตรงนี้ก okay, right? ็ด um ีจ mm. ืดจะ่คล้องน่ามันจืดจะ่คล้องเงื่อนเขาจืดจะคล้องอย่างบ้างอ่าโอเคพี่น้องเลยมาหม้อยนดนน่ะพี่น้องสิ่ลำขัคนเคอบวนบ่าวแต่ถูกจืกอย่างเลยคือบวนบ่กน่ะเนาะแห้เขาใจเรื่องกันส่วนก้าวมาอยู่นี่กินเขากินน้ากับหามเรามาเราเดิอแล้วก็เรื่องนึงเต้เต้ มีคอมเมนต์ว่าเตะเตะเป็นคนนักบเอาบอลสูดใช่ไหมบมาแม่ได้เตะเตะแล้วกับจำเป็นจำเป็นเนี่ยเมียไปแล้วกับไปนั่มเนาะร่วมกันไปไปเป็นครูสันนิยอย่าสิวา่าเราเตะเตะแล้วกับเฮตุเวียกสุดยอดเกง่งขยันให้กันดุมั่งนักเอาบอลสูดเลยกันเตะเตะก็ได้เนาะหมูกระทะเป,ป็นตัวไปมีหน่อยจัดนักเลยอันนี้กับกุ้งเนาะเขาเป็นปล่อยเลยจัดเลยเนของป่าเพื่อนนะ นี่ปาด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 เฮดเข็มกุ้งพักเต็มถาดเลยนมาเบิร์นเลยคิดไปหน่อยแล้วพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมาแก่เมื่อย์มาตรงแล้วมากันเราแก่เมื่อยเนาะกินเบียร์แตล่ามาจะแน่เนาะนะแก่เมื่อยกันนี่นะเราจะเอาหัวกุ้งมาพอดีเลยฮะแข้มเข็มมาอันน่ะ มันมือผใจเรียงเราเรียงบี่าตัวปจะแซตะเย็นกินนะกูว่าจาจอมาาอะไรพี่น้องนังพนน่มันได้หรอพนังน้ออะโต้ไปกินอยู่พนังไก่พี่น้องไก่ไก่เพิงต้นใหม่เป็นหุงอยู่บนนี่โอเคพี่น้องเลยดสามชิปิปิปนี่พอกระิลาไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกไลททุกเมนขอบใจทุกนังใจล่าเลยฮักามาล่าล่าเลยเอาไปกดเอาล่ากันล่าเนาะติดต่ออ,อ,อ,อ๋อติดตามคลิปหน่อยเพผมได้พี่น้องเด้ออ่าก่อนอื่นขอขอพวขอบใจเอฟซีพวกถุงคนเนาะที่ติดตามสองกว<อ>่วันแล้วแข่กันนังใจมาตลอดเนาะงจะได้ก็าฝากเพนกลังใจกระนาดอันนี้ไปหน่องเด้ออ่าสบายดีสบายโชคดีทุกคนบ๊ายบาย